เขาเกิดบนเนินตึง
แล้วทำไมเราต้องมาเจิดคู่อะ
ๆแม่งเกิดบนเนินเลย
ปัง ถ้าโดนนี่คงจะฮาเนาะ แยกกันนะ หรือว่าไม่ต้อง
โอเค แล้วแต่ยังไงก็ได้ เงียบกริบ
เห็นละ เห็นละหนึ่งคน
โอเค
สองคน
ใครเปิดหีบใกล้กูวะ เอ้ามึงใครเนี่ย
หืมเต็มเลย สี่คน
กูหลอกไฟอะไรขนาดนั้นละไอ้สัตว์เสียเวลาเกิน ฝั่งนู้นก็สนุกอะไรกันนะ
อืม เฮ้ยไม่โดนฮัลโหล อันนี้มาล็อกให้อ่ะคืออย่างแย่เลย ไปไหนอ่ะ อ้าวมันไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ได้วิ่งสวนเรากันเหรอ
ไม่มั่นใจ ไปถือเครื่องอ่ะ อ๋อมีคนปั่นใหญ่เลย เอ้าไปไหนแล้ววะกูสเบล
คนเดียว รีเบคก้า
หยัดไม้ไปดิ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะกูเห็นนะ
ฝั่งเขาคุมเครื่องได้หมด
สวัสดีเพื่อน เอ้ย
เป็นมีคนกวักมือเรียกแล้ว
ไปหาเลยตามคำเรียกร้อง แล้วมึงยืนไหนเนี่ยโอ้ยกระตุกอะไร
เรียกร้องเรียกร้อง คนเดียวอะถ้าเกิดเขาไล่คนเดียวคนนี้เขาเสียเวลาเขาไม่เล่นนะ
อืม
ถ้าเกิดเขาเล่นกับคนนี้แล้วเขาเสียเวลาเขาไม่เล่นนะ
อืม
อยากให้แกมาช่วยลุมว่ะ
เดี๋ยว
เขาไม่เอา
มาเจอคนสองคนอยู่
เขาไม่เอามันหรอกเขาบอกเลย
ลวง แม่หลุดไปได้นะมึงไอหัวขาว ใครออกไปวะนะสเบล
อ่ะออก
ออกเลยออกเลย
ออก
สวัสดี มาเดินในตรงนี้เนี่ยแถวนี้มันอันตรายนะเจมส์
อีรีเบคก้าอีรีเบคก้า
โอเค
ถ้าปลาโดนนี่ฮาเลยนะ
อุ้ยแล้วกูกระตุกอะไรอะ กระตุกอะไรเพื่อน บ้านฟ้าใช้ไม้ไปแล้ว
เหลือบีเบคก้าตรงเขาแค่คนเดียว
โอเคเดี๋ยวเขาไล่ฝั่งนี้แล้วกัน เครื่องตรงเขาไม่มีคนปั่น ไม่มีสองเครื่องแต่เครื่องตรงนี้มี อ้าวมีคนเหลืองๆวิ่งอ้อมเนินไป ไอ้โยจิ ไล่เลยแกไล่ของแกเลย
เนี่ยกระตุกไอ้นี่รู้ดีนะเนี่ย รู้ดีมากเทนไม่เอาอ่ะ
โอเค
วาย
เฮ้ยใจเย็น เอามาหมอบสู้
ก็มันเขามันกวักมือเรียกหลายรอบแล้วเว้ยเขาก็เลยเมินแล้วมาทำตัวแบบนี้อีกอ่ะ
เอาแล้วใครมาเจ็บอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ยไม่โดน <laughs> พี่ก็แม่งของพี่บ้าง
ตรงเขาเหลือแค่เครื่องเดียวแต่ว่า
โอเคแต่ฟังเขาว่าเหลือเครื่องอีกเยอะ
นี่ไงรีบไปใกล้แก
อืม
เบื่อวะ
อืม เครื่องเนินมีใครปั่นปะวะ ไม่มีเลยวะน่าจะอยู่ฝั่งแกหมดเลยปะเนี่ย
อืม ขั้นต่ำสองคนอะแกมาเอาอีรีเบคก้าตรงเขาดิ
เดี๋ยวเขาเจออีดเอาไว้ เดี๋ยวไปช่วย อุ้ย W
ตรงเขาเขาปาไม่ได้อะทิน ตรงเขาปาไม่ได้
ตีมัน
กูขอสักทีเหอะ
กลับไปปั่นเครื่องเก่าหรือเปล่าเพื่อน โอ้โหเป็นไรล้มมาเพื่อน เรื่องหมดตัวเหรอ บังเอิญตรงนี้เครื่องกระทืบได้นะ
รีวิวตรงเขา
อ๋อไอ้บิว โอ้ยไม่โดน
มันมีสปรินต์อะ เออ
แล้วอีสองคนนั้นมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เนี่ยไม่เจอเลยอาดัมอะ
หลบตู้วันนี้เพื่อน
ไปละ
อ้าวเจอนั้น <laughs> เวียนแล้วมึงรีบ อ้าวเสร็จนู่นเดี๋ยวไปเช็คนู่นเลย
มีเด็ดไว้ตรงเขาตรงนึง
โอเคเดี๋ยวเขามาเช็คตรงเครื่องที่เสร็จ
แต่ไปเช็คเลยไปเช็คเลยตรงเขาไล่ได้
ไปไหนแล้ววะ
สวัสดีเดี๋ยวไว้
อ้าวหายเฉย น่าจะไปช่วยฮิวกันแล้วมั้งเงียบกริบแม่งเสร็จแล้วหายไปเลย
ถ้าปลาโดนนี่ฮาเลยนะเนี่ย
แอบปั่นเครื่องของเขา
ที่ตรงกลางปะวะบ้านเนี่ยเล็กก็ไม่มี
แอบไหนวันนี้
ไม่ปั่นกันแล้วไม่มีใครปั่นเลยตอนเนี้ย ต้องรอดูท่อไหมเนี่ย
ยังเหลือ4 คน อีกาใช่เสียงอีกา แต่ตรงไหนวะ
ตรงเขาปะ
นี่เสียงอีกามันคืออีการ้องอ่ะ
<laughs> รีเบคก้ารีเบคก้ามันทำตัวอะดูเหอะแกต้องดูอะเออ
เจอใครปะ
ไม่ บ้านเล็ก
วันเล็กวันเล็ก
บ้านเล็กบ้านเล็กด้วย สองตัวเลย
แกกระทืบเลย หายไปไหนแล้ววะ
แต่สามคนอะสามคนนี้มันมีตัวตนอยู่ปะ
เออไอวิวว่าเนียน
เนียนเนียน นี่มีเครื่องตรงเนี้ยที่แอบปั่นนะ
เสียงอีกาตรงไหนวะ อ่ะเสียงอะไรวะ อ๋อกระทืบเครื่อง
แปลกๆว่ะเทน
เนียนแล้วไปเนียนซะแล้ว
เวแปลกๆรีเบคก้ามันทำท่าอยากจุกเว้ย
ก็เราก็ให้เขาจู
เออพอ ก็ให้เขาจุกเล่นๆไง ช่วยไม่ได้นะ
เครื่องแม่งจะดับหมดแล้วเนี่ย ทำไมทุกครั้งที่เดินผ่านตรงไหนมันจะได้ยินเสียงอีการ้องไกลๆวะ
ได้ยินเขาก็ได้ยินไกล
ไปเนียนซะแล้วไง
ๆแล้วอะไม่ได้บูลลี่นะ มันตัวมันก็เขียวอะ
เนียนไอ้วิวก็เนียนไอ้วิวเนียนอยู่
ด่านก็เขียวอะ
เห็นมัน
เขาต้องปรับจอแสงจอเพิ่มซะมั้งเนี่ย
วิวเนียน ในเจมก็เจอแค่ครั้งเดียวตีมไปครั้งเดียว
ไม่เจออดัมเลยเอ้ยไม่ใช่อดัมอยู่ไอเสื้อเหลืองอะ
โยจิเห็นครั้งหนึ่งตอนอยู่ข้างเนิน
เจอละ
อยู่ไหน
ใช่ปะอ๋อหัวแกไอหอย
กำลังงงเลย
หัวแกเดินไกลๆอ่ะ ออกเวเนียซะแล้ว
เออไปเวนเนียนซะแล้วนะ อ้าวเจอเฉยลุงบิว
อยู่ตรงไหน
ตรงเขาเนี่ยอ้าวย่อ วิ่งไปข้างหน้าแก
นั่นดิ พลาดเลยใช่ไหมล่ะ เขาจะยังไม่แขวนตัวนี้นะ เออไม่ต้องแขวนเฮ้ยเจอละเห็นละเห็นรอยละ
โอเคเห็นรอยเขายกเลย
ไม่ไม่ยังอย่าเพิ่งยกมัน
ก็ยกแล้ว
ถ้าถ้าอ๋อถ้ายกมาท่อเกิดนะเว้ย มันมีรอยอยู่ตรงเนี้ย
มันเนียนอ่ะ
รอยอยู่ตรงรถเนี่ย
ต้องวิ่งไปฝั่งนู้น แกเปิดตู้เนียนไปแล้วใช่ไหม
อืม
มันต้องไปช่วย อย่างไรวะ
เครื่องก็ไม่ปั่น
เนี่ยช่วยแหละช่วยไหวด้วยนะ
อืมแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยช่วยตรงไหนอ่ะ
เออเราไม่รู้อยู่แล้ว โอเคยาวเดินวนกูเดินวนกับมึงเนี่ยแหละ
ฝั่งนู้นป่ะ มันไม่น่าจะอยู่ฝั่งเครื่องอะโดยปกติแล้ว
ใช่
เนี่ยเครื่องนี้แอบปั่นเจอละ
โอเค
เจอไอ้
ค่ะ
มันอยู่ฝั่งนู้นด้วยมันอยู่ฝั่งเครื่องเสร็จหมดเลย
หิว หิวซะด้วย
มันอยู่ฝั่งเครื่องเสร็จมีตัวหนึ่งอยู่แถวแถวไอ้รถซากรถอะ หืมเทน
อืม เห็นแล้ว
แล้วเอาเลยหาคนอื่นเลยนี่น่าจะได้
อ้าวเจอกันอีกแล้วลุงบิว
ไอ้นั่นมีตัวตนไหมไอ้จีมอะ
ย่อทำไม ย่อทำไม
เขาไม่ยกนะ
ไม่ยกเอาไม่ยก เพราะไอ้บิวอาจจะตายแล้ว
ไม่โดน
โอ้ยย่อ อืม
จะยกอีเหลืองดีไหมเนี่ย
ไอ้เหลืองไม่รู้ว่าเขาใครแขวนไปแล้วอะไรเขาไม่รู้ว่าเขาแขวนไปรอบหนึ่งหรือสองรอบ แต่เจมนะ
เพราะว่าเจมอะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
เจมมันจะอยู่แถวเครื่อง
ทำไมเขาเดินผ่านเครื่องแล้วเขาได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งเลยวะ มันไม่มั่นใจว่าอยู่แถวเครื่องหรือแถวเพื่อน
เปิดเสียง
แต่ถ้าเกิดเขายกก็อาจจะเขาขออนุญาตเปิดเสียงเพิ่มเสียงด้วยได้
บิวอะตายแล้ว บิวเฟสสุดท้าย
บิวอะตายแน่นอน เหลือเจมส์เนี่ยที่จะไม่น่าจะโดนสักรอบปะ
อ้าวดึงโยจิ
นั่นไงลุกแล้ว แสดงว่าอยู่แถวนี้ไม่อยู่ไม่ไกลไม่ไกล เจอแล้วตรงรถเหลือง
เขาไปดึงบิวโอเค
สองคนมันอะไปดึงกันนั่นเลย
เจอบิวละ ลวง
เจอแล้ว เจอเจมส์แล้วหน้าเขา
อ้าวเจอ อุ้ยไม่โดนเฮีย
ไอ้เหี้ยเดินเบียดกันแล้วก็กระตุก
โดน
เฮ้ย
<laughs> ตีเถอะ <laughs> โอเค
ไปยก
เอ
ยกไอ้เหลืองก่อน
อ้าววิวลุก
มาลุกคู่
ลูกคู่ โอเคเห็นตัวหนึ่งไว้หน้าแกเอาแค่มันเอาบิวอยู่หน้าเขา
เขาไปไล่เหลือง ขวา เอาไอ้เหลือง
โอเค
ไม่ได้วะเดี๋ยว มุมไม่ได้ ไม่โดนวะ
ไปดูไอ้บิว
ไปยก อ้าวลุก
กู
อ๋อได้
โดนเอาท่ออยู่ใกล้กูด้วยโชคร้ายไปนะมึงอะ
ปิดเลย
โอ้ยนี่มันท่อนี่นะ เขาปิดท่อให้หมดเลย
ทำไมแกเจอท่อเก่งอย่างวะไม่เคยเห็นท่อด่านเกมนี้เลย
เขาปิดไปสองท่อเลย ปิดไปสองท่อมันเกิดใกล้กันท่ออะ
หรอ
เออตรงนั้นอันหนึ่งตรงเนี้ย ข้างหน้าอันหนึ่งแล้วข้างๆอันหนึ่ง